สวัสดีครับวันนี้เราก็อยู่กับเว็บ ID เทพนะครับผมวันนี้ผมก็จะมาสอนวิธีการสมัครก่อนนะครับผม เป็นเว็บ ID เทพนั่นเองนะครับแล้วก็กดสมัครไปเลยนะครับ สมัครเท่าที่เราจำได้นะครับแล้วก็ใส่มั่วๆไปก็ได้นะครับแต่เราต้องจำได้นะครับผม ใส่ไปเลยนะครับแล้วก็รหัสผ่านยืนยันนะครับ ใส่ไปเลยนะครับผม เอาเท่าที่เราจำได้นะครับข้างบนกับข้างล่างนี่เหมือนกันนะครับข้างบนสุดนี้ก็เป็นรหัสผู้ใช้งานนะครับก็จำให้ได้ด้วยแล้วกันนะครับ นี่นะครับ เข้าสู่ระบบเสร็จสำเร็จนะครับ นี่นะครับมันก็จะเข้ามาหน้านี้นะครับ พอมันเข้ามาหน้านี้ใช่ไหมครับแล้วเราก็กดไปที่เติมเงินนะครับผมจะมาสอนวิธีการเติมเงินนะครับเติมระบบอังวาเลยนะครับนี่กดเข้าไปนะครับใครที่เติมไม่เป็นก็สามารถดูวิธีการใช้งานได้นะครับนี่ นะครับซองของขวัญนะครับแล้วกดสร้างซองกดเป็น1นะครับแล้วก็กด นี่นะครับ กดปุ่มตรงที่เขาชี้บอกเลยนะครับ แล้วก็คัดลอกลิงก์มานะครับผม ประมาณนี้นะครับแล้วเราก็เอาลิงก์มาวางไว้ตรงนี้นะครับ เห็นไหมมันจะเขียนบอกลิงก์ซองของขวัญตรงนี้นะครับแล้วก็กดเติมเงินตอนนี้เลยนะครับแล้วมันก็จะรอมันเด้งเข้ามานะครับ แต่ว่าผมเติมมาแล้วนะครับเดี๋ยวผมจะมาสุ่มให้ท่านผู้ชมได้ชมกันนะครับ โอเคครับเดี๋ยวผมขอไปเติม ไม่ใช่สี่นั่นแหละ ไปเติมนะครับไปเติมเครดิตก่อนนะครับ เดี๋ยวผมมานะครับแป๊บหนึ่งโอเคครับตอนนี้เราก็อยู่กับเว็บ ID เทพแล้วนะครับโปรโมชั่นเปิดเว็บใหม่เติมเงินและสุ่มได้เพชรคูณ2นะครับผมวันนี้ผมก็จะมาสุ่มเว็บ ID เทพนะครับผมก็ จะมี ของรางวัลมากมายนะครับเว็บนี้เนาะ แต่วันนี้ผมจะมาสุ่มถ้าปักธง ID ทุกช่องนะครับนี่เป็นอันนี้เลยนะครับ ใช้ 99 เครดิตในการสุ่มแต่ละครั้งนะครับแต่ว่าตอนนี้ผมมีอยู่ 500 เครดิตนะครับผมก็จะสุ่มนะครับ อันนี้ก็จะเป็นลำดับนะครับชื่อผู้ใช้งานนะครับถ้าเราได้รหัสคือมันจะขึ้นมาตรงนี้เลยหรือเปล่านะครับ แล้วมันก็จะเขียนบอกด้วยนะครับว่าประวัติการที่เราสุ่มของในอันนี้นะครับในล็อตนี้นะครับผมจะทำการกดสุ่มไปเลยนะครับ คือยังไงสุ่มยังไงก็ได้อยู่แล้วนะครับแต่ว่าจะเป็นเซิร์ฟนอกหรือเซิร์ฟไทยก็ต้องดูนะครับ นี่ครับทุกคนผมได้เช่า7 วันนะครับเป็นเซิร์ฟไทยด้วยนะครับดูดิ เซิร์ฟไทยนะครับนี่ เขียนรหัสบอกด้วยนะครับ โอเคครับตอนนี้ผมก็ได้รหัสมาแล้วนะครับดูดิคอมยัง lag อะครับทุกคนแบบว่าคอม lag จัดเลยอะดูดิแต่ผมก็ได้รหัสมาแล้วนะครับเช่า7 วันเท่านั้นนะครับ ก็ใครที่อยากจะเล่นหรืออะไรนะครับผมจะทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปนะครับก็สำหรับคลิปนี้ผมขอตัวลาไปก่อนนะครับใครที่อยากให้ผมไปสุ่มแบบไหนก็คอมเมนต์ใต้คลิปนะครับสำหรับคลิปนี้ผมขอตัวลาไปก่อนนะครับผม
ผมก็อยู่ผม CY นะครับผมก็ คือวันนี้ผมจะมาขึ้นรหัส Free Fire ให้ดูนะครับ แต่ว่ายอดไลค์ไม่ถึง200นะครับแต่ว่าผมก็จะแจกนะครับผมโอเคเดี๋ยวผมจะเข้าไปดูเลยนะครับอันนี้ไม่ใช่รหัสที่ผมจะแจกนะครับอันนี้เป็นรหัสหลักผมนะครับ ก็ประมาณนั้นเลยนะครับ ผมจะแจกรหัสตัวไหนดีครับทุกคน เดี๋ยวผมจะขึ้นรหัสให้ดูนะครับขึ้นรหัสบนหน้าจอที่ทุกคนเห็นเลยนะครับแต่ว่า ผมจะไม่บอกนะครับว่าอยู่ตรงไหนของ วิดีโอนะครับผม ต้องดูเอาเองนะครับต้องดูให้จบเอาเองนะครับ แล้วใครที่ได้นะครับก็คอมเมนต์บอกผมด้วยนะครับเพราะว่าผมอยากรู้นะครับ เปิด โอ้ยไม่ได้ ผมอยากรู้นะครับทุกคน ช่วยคอมเมนต์บอกผมหน่อยนะครับถ้าได้นะ โอ้โหเกลือจัดๆเลยทุกคนก็ประมาณนั้นเลยนะครับผมโอเค ตอนนี้มันเหลืออีก2รหัสนะครับผมยังไม่ได้แจกผมจะแจกรหัส1มันมี3รหัสนะครับทั้งหมดมี3รหัส ผมจะแจกไป1รหัสก่อนนะครับเพราะว่าอีก2รหัสยอดไลค์มันยังได้น้อยอยู่นะครับผมเลยยังไม่แจกนะครับ ก็ประมาณนั้นเลยนะครับผม ตอนแรกผมว่าจะยังไม่แจกนะครับเพราะว่า ยอดไลค์ยังไม่ถึง200เลยนะครับ แต่ว่า ผมแบบยังไง มันมาขนาดนี้แล้วมันก็ต้องแจกเลยแหละเนาะ ก็ประมาณนั้นอะแบบว่า ผมจะได้ไปหาซื้อรหัสตัวใหม่มาอีกนะครับ รหัสตัวไออันนี้ก็แจกไปเลยนะครับผมก็ประมาณนั้นเลย เดี๋ยวผมไปดูนี่ดีกว่าทุกคน เดี๋ยวแป๊บนึงโอ้ยตอนนี้เหลือ15วันเองนะครับ <coughs> ยังไม่มีตังอัพ XM8 เลยทุกคนเวล1อยู่เลย นี่นะครับเวล1อยู่เลย XM8 นะครับ ตอนแรกผมจะอัพAK เป็นเลเวลตันแล้วนะครับ แต่ว่าผมแบบเสียดายตังค์ครับทุกคนคือเลเวล4มันก็ดีแล้ว แต่ผมเสียดายตังค์อ่ะผมไม่กล้าอัพอ่ะ ถ้าผมจะอัพ ทุกคนก็ไม่ได้รหัส Free Fire นะครับถ้าผมอัพเป็นเลเวลตันนี้ทุกคนก็ไม่ได้นะครับผมก็เลยไม่อัพดีกว่านะครับเพราะว่า ผมไม่ค่อยมีตังค์อยู่แล้วนะครับผม ก็เลยเอามาแจกดีกว่านะครับผมเอารหัส ที่ว่าจะเอาไปอัปเกรด AK เป็นเลเวล7นะครับ เอาไปซื้อรหัสแล้วก็เอามาแจกคนดูนะครับผม ประมาณนั้นเลย สกาผมก็เลเวล4นะครับผม เพราะว่าผมแบบไม่มีตังค์นะครับผมไม่ค่อยมีตังค์นะครับ ถ้าผมเก็บตังค์แบบไม่แจกรหัสผมก็พอได้อยู่นะครับ แบบว่า ไม่ได้แจกครับผมก็พอได้อยู่ เลเวลตันสกาอย่างเท่ทุกคน โอเคประมาณนี้เลยนะครับผม ซองนะครับ ลูกซองนี้ผมว่ามันไม่ค่อยดีนะครับ ผมถ้าใคร มีลูกซอง EVO ไอสีแดงเลเวลตันนะครับผมแนะนำให้เล่นลูกซอง EVO นั้นดีกว่านะครับ ลูกซองนี้ผมว่ามันเม็ด น้อยแถม ลดความเร็ว reload อีกนะครับแบบเวลาบวกอะไรเวลาบวกกันอ่ะมันเสียเปรียบนะครับ ทั้งเม็ดน้อยแล้วก็ชักเม็ดนานนะครับผมเสียเปรียบมากเลยนะครับ ผมแนะนำให้ใช้ถ้าใครมีนะลูกซอง EVO สีแดงนะอันที่แพงที่สุดอะผมว่าอันนั้นแหละโอเคละ MP ก็ MP นี่ก็ได้นะครับ ก็ดีเลยแหละเนี่ย หรือใครมี MP สีทองก็ดีนะครับ ก็ดีแหละ แต่ว่าผมไม่มีเลยนะครับ ก็ประมาณเนี้ย คลิปนี้ก็ประมาณนี้นะครับผม ก็ใครที่เกิดชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดติดตามให้ผมด้วยนะครับ ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับผม